หักจริงด้วย
ในวัดอะมันก็ได้ประมาณนี้แหละ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Moment Chill นะคะ ก็ต่อกันเลยนะคะ กับพี่จะตีนะเนยใน ep สาม นะคะ คุณเจน่าจะมา React นะคะสองตอนสุดท้าย คาดว่าใช่สองตอนสุดท้าย แต่ถ้ามีตอนอะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวจะนำมาลงให้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูพี่จะตีนะเนย ep สาม กันค่ะ ไปกันค่ะ
เธอก็เดินให้มันเร็วๆหน่อยดิฝนจะตกแล้วนะ
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็ยุงกัดนี่ก็ฝนตก
นี่เราพาพี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
รักษาไงเยาวรพา
ฮะรักษาแล้วใครคือวรภา
ก็เธอไง
วรวรภาคือใครอ่ะ
มาดิขึ้นมาดิ
โอ้ยกล่องจากสังฆทาน
ถือไว้
มันมันจะบาปเอานะ
อืมขอกับพระป่ะกลัว
เธอว่าขอละไม่บาปหรอก
แต่เนี่ยเขาเอาไว้ให้พระ
ถือไว้
ไม่เอา
ถือไว้ดินี่
ไม่เอา
ทำแผลเราหน่อย
เฮ้ยเสียงสองเหรอ
ตรงคิ้ว
อ้าวนี่พามาทำให้น้องเหรอเนี่ย
อืม
เขินอ่ะเขินอะไรไม่รู้
เนี่ยเราให้โอกาสเธอสร้างคะแนนแล้วนะ
สร้างคะแนนอะไรวะเกี่ยว
เธอก็รีบทำดิ
เดี๋ยว
ไม่มีเดี๋ยวรีบทำ
โคตรหลงตัวเอง
แล้วก็รีบกลับ
ที่สุด
อ๋อหรือเธอจะหาเรื่องว่าเออเดี๋ยวนอนนี้ด้วยกันแหละอะไรเงี้ยเธอจะเอางั้นเหรอ
โอ้โห ยังคนหลงตัวเองเลย
เออมารีบทำเถอะ
อืมมาเลย
เหมือนเนยดักทางถูกอะแต่ว่า
ลงมาดิ อืมอ่ะ
ทำเองก็ได้มั้ง <laughs> ถ้าจะขนาดนั้นอะไกลคงไม่พลาดพลาด
อืม
หวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากเป็น
พาสายตาของเธอเนี่ยออกจากความหล่อเราไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยววรภา
กูอยากได้ กระโดด กระโดด
เออ ก็ ก็มาดิ ยืนหน้าไม้ใกล้พี่
นี่เรายื่นจนจะสิงเธออยู่แล้วเนี่ย งั้น
อุ้ยมัน
เธอก็ยื่นมาเองแล้วกัน
มุงมิงจังอุ้ย
โอ๊ย เอา อ่อยอีกแล้ว
เนย
อ่อยอะไรเนี่ย
มันชนไหม
เจ็บจริงนะ
เสียงหมาหอน
นะรีบทำดีกว่า
แม่งโรแมนติกแปลกๆจริง
เดี๋ยวดิ รออะไรอะ
กำลังทำอยู่ใจเย็นไหมล่ะ ชอบเขาอะดิ อีเนย
มือเบาขนาดเนี้ย เป็นแม่สีเรือนที่ดีแน่นอน
เดี๋ยวมึงต้องหักมุมแน่เลยอ่ะ คือ
โรแมนติกพอไหม
หักจริงด้วย
ในวัดอะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ
มึง
ถ้าเราให้เธอทำมากกว่านี้ เดี๋ยวมันจะบาปเอา เธอกลัวบาปไง
ซีรีส์อะไรวะ
อะไรของน้องเนี่ย
กูว่าพี่ทีไม่คิดเนยคิดชัวร์
พอเลย พี่จะกลับบ้านแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอก วันนี้เราสัญญาแล้วไง ว่าจะใจดีกับเธอ
<laughs>
อืม แล้วก็ ขอบใจนะ ที่วันนี้เธอทำใจเด็ดมาช่วยเราอะ แม้ เธอจะเป็นคนขี้ป๊อตเนี่ย แต่ก็ขอบใจ
วัดฝนตกวะ โรแมนติกเวอร์ โรแมนติกแปลกๆ
อืม ไม่เป็นไร
ฝนก็ใกล้จะหยุดแล้วอะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ย เราไปส่งเธอที่หอเอง
อะไรวะ ชอบเขาอะดิ ชอบเขาอะดิ มึงชอบเขาค่ะมึงชอบเขาอ้าวทำไมนอนที่วัดอ่ะฝันหรือเปล่า ทำไมวิธีนอนที่วัด ผ้าเขียนอะไรวะ วัด หรือว่าเมื่อคืนฝันไป อ้าวทำไมถึงนอนที่วัดอ่ะ
เฮ้ย เรื่องเมื่อคืน
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ย เราไปส่งเธอที่หอเอง
อ้าว
เอาแม่งวันนี้เลย หามันให้เจอ
นี่เธอ
อ๋อส่งไม่ได้ละ
สงสัยจะได้นอนที่นี่สมใจเธอละ
สมใจอะไรกูวะ
ตื่นได้สักทีนะ
อุ้ยขำห่วย
ยายจารุณี
เรียกพี่ว่าไงนะ
จ้า
ยายจารุณี
ชื่อใครอีกเนี่ย
ไปนั่งนี่ไป
จารุณีวรภาใครวะ
ที่จริงไม่เป็นไรก็ได้นะ ปกติอ่ะ พี่ไม่กินข้าวเช้าอ่ะ อืม
ขึ้นละ โอ้โหโอ้โหตึงไปไหนวะ คนไม่กินข้าวเช้า
เรารู้ว่าเธอหิว ไม่ต้องกลัวอ้วนหรอก จะรักษาหุ่นให้ใครดูอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
งั้นก็กินดิ กินเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รีบไป เราจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกัน
ติดค้าง
เออ เอาไป
วัดโล
นี่ เธอคิดว่าเราจะใจดีแบบเมื่อคืนเหรอ เธอคิดแบบนั้นเหรอ หมดเวลาของเธอแล้ว รีบกินแล้วก็รีบไปได้ละ
เดี๋ยวนะ นี่
เฮ้ย ไอ้เนยบอกให้กินก็กินดิแล้วถามทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ
ค่ะ
เนี่ย กินได้ปะ ตื่นสายโดเลย
ฮัลโหล
เหลือแต่น้ำนะ คนอื่นเอาไข่ไปหมดละ
<laughs> แล้วแม่งไม่ปลุกเขาล่ะ
กินได้กินได้
<laughs>
กินได้ครับ
เออ
อุ๊ยเป็นการเดทครั้งแรก
แล้วหายเจ็บท้องยัง หรือยังสำอ้อยๆอยู่
สำออยอ่อย
หายแล้วครับ
นี่แก้ช้ำใน
แต่นี่มันไม่ใช่ใบบัวบก
มันก็เขียวเหมือนกันนะร่างกายมันแยกไม่ออกหรอก ทำเก่งนะเนี่ยฉลาดเหรอเอานี่ลองกิน อร่อยเหมือนกัน
เทไปเลย เทไปเลยเท
เอาเยอะเอาน้อย
เอาให้หมดงั้นเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเร็วดิ ให้ป้อนไหม
มึงโหดไปไหนวะ
มามามา
เดี๋ยวพี่กินเองพี่กินเองพี่กินเอง
<laughs> มึงจะโหดไปไหนวะ
อืมหวานหวานหน่อย
น้ำส้ม
มีเยอะ
น้อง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 
อ้วนเออ เออนี่อร่อยเมื่อวานกิน เอาปะ
ไม่มีผู้ใดให้แล ก็เป็นคนไม่ฟังไม่สนใคร
เนี่ย
ไม่แกว่งไม่
เธอยังไม่เลิกมองเราอีกเหรอเนี่ยฮะ
น้องประหลาดอะ
เข้ามายำหัวใจ ชอบเหรอถ่ายรูปป่ะเราถ่ายให้ มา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 ไม่ต้องกลัวพี่เนยวัดผู้อะไม่ทำร้ายสุภาพสตรีครับผม
กูขำมาก
อย่าไปแตะเดี๋ยวมันเตะนะ
อ้าวไหนบอกไม่ทำร้าย
ก็แค่คนที่มันชอบอ่ะ <laughs> มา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  ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง นะ เอ้ยขอจัดหล่อหน่อยดิ
ได้ปะ
เอ้ยได้ เออเฮ้ย
เท่ๆนะ
ได้
โอเค
ไม่
อย่าเสียชื่อเนยวัดพูนะเว้ยเข้าใจอะ
ได้ใจมาก
ไปแล้ว
โอ๊ยไม่ไหว
เจอกัน
ขำน้ำตาไหลแล้วนะ
ลูกพี่เนยอย่างเฟี้ยวเลยว่ะ โอ้โห
แพมก็น่าจะปฏิเสธครั้งที่ร้อยละ
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเรียนเลยอะกินอะไรไหมยังเราเดี๋ยวพี่เลี้ยง ไป
พี่รู้ประวัติของเนยป่ะครับ
เอาทำไมอ่ะเล่าดิ
ประวัติ
ใช่ครับ
ถึงขั้นต้องมีประวัติเลยเหรอ
มีครับ
ประวัติอะไรอ่ะ ไหนไหนไหนฟังอยากฟัง
ไหนเล่ามา
เนย มีชื่อว่าเนย
อ่ะ
และมีฉายาว่าเนยวัดพุ
เนยมีชื่อว่าเนยก็มีชื่อว่าเนยอยู่แล้ว โอ้ย ปวดหัวนะ <laughs> กูปวดหัวแล้วนะ
อันนั้นพี่ว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเหมือนกัน
อะไรจะ present ทำไมวะ
ในโรงเรียนวัดพุ ไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเนย
ใส่แว่นทำไม
ทุกคนเนี่ยกลัวเนยกันมาก แต่ก็จะมีสาวๆหลายคนนะครับที่ทั้งกลัวเนยแล้วก็ชื่นชอบเนยไปด้วย
อารมณ์แบบ ผู้หญิงชอบคนเลวอะนะ
แต่พวกผู้ชายแทบทุกคนเนี่ยแทบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรือสบตาเนยเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เสร็จแล้วเนี่ย ลูกพี่ใช้ห้องน้ำเฮ้ย ออกมา
กินข้าว
โอ้
แล้วไป
ช้า
ห้องน้ำถัดไป
กินข้าวอะไรในห้องน้ำปะ ห้องน้ำอะไรครับ
กูมึงอะไรขนาดนั้นวะ
แล้ว ไม่มีใครเตือนเหรอ ครูอะไรเงี้ย เขาไปไหนกันนะ เขาไม่เตือนกันเลยเหรอ
ไม่มีครับ
กระดาษ
กระดาษ อ๋อ กระดาษชำระ
อืม
เฮ้ยหากระดาษชำระให้ลูกพี่ดิ
แล้วทำไมลูกพี่ไม่เตรียมเอง
มีปะ
ไม่มี
ขอเสื้อมาดิ
ได้ยังนะ
แป๊บนึงครับ ผมครับได้แล้วครับ
เอาอีกตัวดิ
อีกตัว
อืม
เฮ้ยมึงอะเอาดิเอาเร็วช่วยกัน
ทำไมมันหนัก
เขาว่าเนยเนี่ยเส้นใหญ่ เมื่อก่อนเนี่ยพ่อเนยมีอิทธิพลมากๆในละแวกนั้น บริจาคเงินเข้าโรงเรียนก็เยอะ มีเพื่อนไปทั้งเจ้าวาดทั้งผอโรงเรียนอีก เลยไม่มีใครกล้าขัดใจเนย
โห ขนาดนั้นจริงดิ
เหมือนทั้งโรงเรียนวัดพุเป็นของแก๊งเนยนั่นแหละครับ
เวอร์มากอ่ะ
ใช่เวอร์มากอ่ะเวอร์มากเรื่องเนี้ย
ลองให้เนยเสร็จยังเนี่ย
สมพงษ์กำลังรีบเล่าอยู่ครับ
สมพงษ์
จังหวะ ดูดิ
โอ้โหโอ้โห
เสร็จยังวะใกล้เสร็จแล้วครับ
อ่ะบอกแล้วส่งไม่ทันกูไม่รู้นะเว้ย ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ทำไหมกันบ้านอะทำเองไหม
เอาไหวๆดิดูดูดิ
ครับกำลังรีบเล่าอยู่ครับ
เฮ้ยมึงจะไปถอดแว่นให้มันลอกไม่ได้
มีคนบอกว่าเนยเนี่ยเคยติดคุกกับพี่
ติดคุกเหรอ
จริงไหมเนี่ย อายุเท่านี้นะ
แต่ก่อนอ่ะเขาว่ายิงใส่กันเป็นว่าเล่นเลย พวกเนยพกปืนพกอาวุธอยู่ตลอด เห็นอย่างนั้นอ่ะเนยมีรอยสักน่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ยวอันนี้มันขุนพันละ
คาถาอาคมเต็มแผ่นหลังเลยนะครับ น่าจะได้มาตอนที่อยู่ในคุกนั่นแหละครับ ถึงบอกพี่ไงว่าเนยน่ากลัวเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับอย่าไปใกล้เลย
มึงสุ่มไฟเยอะไปเปล่า <laughs> มึงรอไปเถอะ
นี่เหมือนไม่ได้มารับหนูเลยนะ
<coughs>
เคยสักครั้งไหมที่พี่ไปรับให้ถูกโรงเรียนอะ
โอ้โหน้องพี่ โรงเรียนเนี่ยมันอยู่ข้างกันเลย ติดกันอะติดกันเลย
นี่พี่มารอพี่แพมอีกแล้วเหรอ
อืม
จ้า
กับข้าวแม่เหรอ
เปล่าอันนี้พี่ทำเองแต่รับรองนะว่าฝีมือพี่เนี่ยก็ไม่แพ้แม่แน่นอน
แพ้ชัวร์
พี่หวังว่า แพมจะชอบอะ หรือว่า นิดหน่อย อยากกลับบ้านหรือยังอะ
ก่อนจะเดินพี่ก็คิดก่อนดีว่าถ้าพี่เดินแล้วน้องจะกินพี่ได้หรือเปล่า
ไม่นิดหน่อยคือ อันนี้คือ
พี่โง่
พี่คิดเต็มที่แล้วอะ
<laughs>
ถ้าคิดแล้วได้แค่เนี้ย เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
ก็เรียกว่าไม่คิดไงล่ะ ใครจะไปว่าพี่ชายเต็งว่าโง่ล่ะเนาะ
ไม่ไม่ได้โง่นะไม่ได้โง่ <laughs> โอ้ ไม่นิดหน่อยแต่ เกมเนี่ยมันยังไม่จบ ดูดูนิดหน่อยดู
วันนี้ก็ พอแค่นี้เนาะ
สวัสดีค่ะพี่พี
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
เออน่าไม่ต้องบ่นเยอะหรอก
มึงขึ้นไปทำไม ประกาศแน่เลยอ่ะ แต่ว่าเขากลับแล้วนะ โทรหาใคร โทรโทรหาใครตำรวจเหรอ
ทำไมไม่รับสายเนี่ย
โทรหาป้าติ๋ม ป้าติ๋มใช่มาเคลียร์เลยด้วย
ทำไงดีวะ
เดี๋ยวเขายังไม่ทำอะไรใจเย็น
คิดดิวะไอ้ที
เป็นพี่น้องกันใจเย็น ไม้อีกแล้วเหรอ หาไม้อีกแล้ว ไม้อีกแล้วเหรอ
ไม่เอาจะกลับบ้านแล้ว
แต่ก่อนอ่ะเขาว่ายิงใส่กันเป็นว่าเล่นเลยพวกเนยพกปืนพกอาวุธอยู่ตลอด
ขึ้นดีกว่าขึ้นไปตัวเปล่าวะ
ไปไหนอะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ กินข้าว
พี่ที
พี่จะปกป้องเราเอง
ปกป้องอะไรอะ
หน่อยรีบวิ่งมานี่เร็ว ผู้หญิงชอบคนเลวอ่ะ พี่เข้าใจได้นะแต่คนเลวก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิง
แล้วพี่ไปทำร้ายเราตอนไหนอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่รู้ประวัติของเนยหมดแล้วมีโอกาสสูงที่จะทำแต่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นหน่อยอย่าไปอยู่ใกล้มันรีบมานี่เร็ว
โอ๊ยกูขำไม่ไหวแล้ว
ถ้างั้น คุยอะไรกันอ่ะ
เหมือนอยู่คนละสิก
นี่พี่ขอดีๆแล้วนะ ถ้างั้นพี่จะนับสามนิดหน่อยวิ่งมาเลยนะ
ทำไมมันอยู่คน
สามเฮ้ยมีปืนนิดหน่อยมาเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
โอ๊ยยังขำไม่ไหวแล้ว
ยอมแล้วครับยอมแล้วจริงๆอย่ายิงยอมแล้ว
เป็นไรอ่ะ
อย่างกลางเลย
น่ากลัวมาก เพราะเธอเลยมันล็อก อุ้ยอุ้ย
เป็นเพราะเธอเลย
อุ้ย
ช่วยผมด้วย ไม่ไหวแล้ว
<laughs> หลับเป็นลม แล้วเนยอยู่ไหน นอนเหรอ
แล้วนี่ ไม่มีใครคิดจะช่วยตะโกนกันเลยเหรอ แล้ว มีน้ำไหม
ไม่มี
จะกินข้าวก็ไม่ เอาน้ำมากันเลยเหรอ
<laughs> ช็อต feel เวอร์
ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมไม่อยากติดอยู่ตรงนี้
เนยลูกน้องมาอยู่ข้างล่างเคลียร์เคลียร์ดิ น้ำเค็ม เค็มถึงไตละ
หืม
ฝีมือพี่มีคนกินได้แล้วนะ
เปล่าเขาหิว อย่าเอาความหิว
นิดหน่อย มากินกับพี่ไหม อืม อร่อยนะ
อร่อย
พี่กินเลยหนูยังไม่หิวค่ะ
<laughs> เอาละมึง
ขนมชั้น อืม
อืมอร่อย
จีบคนนี้ไหมจีบคนนี้ เนยจีบคนนี้อะ เฮ้ยขำอะ โดนทิ้งอีกแล้วแน่เลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ เฮ้ยเหนื่อย ฟังติงปะติ๋ม
สวัสดีครับป้าติ๋ม
หวัดดีลูก เมื่อวานเห็นโทรหาป้ามีอะไรหรือเปล่าลูก อ๋อแล้วเย็นนี้จะเข้ามาเริ่มติวให้ลูกป้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเข้าไปวันนี้ ก็มีแค่เนยคนเดียวนี่ที่ยืนยันว่าประตูเปิดไม่ได้
แล้วนี่ไม่มีใครคิดจะช่วยตะโกนกันเลยเหรอ
แล้วก็ไม่พยายามหาทางขอความช่วยเหลือ
ทำไมอ่ะแล้วสรุปแล้วมันออกทางไหนอ่ะ
อาจเป็นไปได้ว่า ประตูจะไม่ได้ล็อกตั้งแต่แรก
อีไอ้เนย
ทำกันแบบนี้ได้ยังไง โกรธแล้วนะ
จริงจังวะเนี่ย จริงแหละจริงแหละ เนยไม่กวนตีนจริง
ตอนเนี้ยผมเริ่มไม่แน่ใจ ว่าคนที่ผมต้องติวคนนั้น ใช่น้องนิดหน่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่
แต่ก็เอาวะ วันนี้คงได้รู้กัน
ไม่ทำหรอ ยกเลิก
สวัสดีครับป้าติ๋ม
ยกเลิก
มาทีจ้ะนี่เดี๋ยวป้าพาขึ้นไปข้างบนไปไปไปวันนี้ได้ติวแน่นอนป้าจัดการล็อกตัวลูกป้าไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้แล้วตามป้ามามาลูก
ยกเลิก กูขำไม่ไหว อย่า
นาทีประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ที่วัด
ห้องนี้เลยลูกเข้าไปเลยประตูไม่ได้ล็อก
เดี๋ยวครับป้าติ๋ม ป้าติ๋ม มีลูกกี่คนครับ
สอง
สองจ้ะ
นั่น
น้องกลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พร้อมพี่ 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 พร้อมพี่
พี่เนยไง
เข้าไปสิลูก
ลูกสองด้วยว่ะ อย่าเป็นอย่างที่คิดเชียวนะ
ไม่สอนครับ
นั่นห้องนิดหน่อยใช่ไหมนะ แล้วห้องนี้ ลูกอีกคนของป้าติ๋มสินะ นับสาม
เข้าไปเลย
สอง หนึ่ง เอาละนะ
กูลุ้นแทนอะ เขียนไปเอง
เพลงคุ้นคุ้น
อย่าดื้อ ไม่ติ้ว
เจวรภา
ผมลิขิตชัด
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
ปิดประตู ปิดประตู
ดลให้มาพบกันทันใด
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนยวัดพุ ep3 เป็น อี พี ที่เฮ้ยก็คือ skill ความเป็นแบบว่าพี่เนยความเป็นน้องเนยความเป็นเนยเนี่ยก็คือแบบขึ้นเรื่อยๆความแบบอหังการความกวนตีนก็ขึ้นแล้วหน่อยนึงนะคะจากที่เราดูจาก อี พี แรกที่มันก็แบบ ทั้งหลงตัวเองกวนตีนก็กวนตีนแล้วอะไรเงี้ยใน อี พี นี้ก็เห็นความหลงตัวเองแบบ advance ขึ้นไปอีกแล้วก็ความแบบว่ากวนตีนขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้แต่ก็ช่วงแรกๆอ่ะที่อยู่ใน หนึ่งทับสี่อ่ะก่อนที่จะมาถึง สี่ทับสี่อ่ะ หนึ่งทับสี่ ใน อี พี เนี้ยเรารู้สึกว่า เออเนยแม่งก็ดูแบบเป็นคนแบบละมุนละม่อมแล้วก็เป็นคนที่พูดจาดีๆก็ได้อะเหมือนตอนที่ให้พี่ทีอะทำแผลให้อะไรเงี้ยจับมือคำพูดต่างๆมันเหมือนแบบพูดดีก็ได้ดีหว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่พูดแล้วก็แบบพอพี่ทีตื่นเช้ามาก็คือกลับไปหมดแบบโหดห้าวเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบความทะเยอทะยานแต่เรียกความทะเยอทะยานได้ไหมเรียกว่าความพยายามเออพยายามของของเนยที่แบบว่าจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะ <laughs> แบบ แม่ คือแบบนี่ก็ไปเจอจะไปเจอนั่งเรียนเนาะไปเจอแพมแต่ว่าก็คือยังไม่ได้ก็คือแพมยังไม่เดินออกมาแล้วก็อาหารก็คือพิธีกินไปนะจ๊ะอะไรเงี้ยถึงแม้รสชาติจะเค็มมากแต่คือพิธีก็กินเพราะหิวนะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็คือแต่ว่าสุดท้ายคือว่าเนยไม่ต้องแบบว่าตกหลุมรักหรือว่าชอบความที่เป็นทิที่แบบกินอาหารที่เราทำอะไรเงี้ยเพราะเหมือนที่อ่าเนยอ่ะเคยพูดกับทิตอนที่หาดอกบัวอะไรเงี้ยของที่เราตั้งใจทำหรือของที่เราตั้งใจหาอะไรเงี้ยหามาให้อะไรเงี้ยมันมีคุณค่ามากกว่าที่แบบเธอหามาชุยๆนั่นคือ อี พี แรกที่เหมือนเขาพูดกับพี่ทิไปแล้วเรารู้สึกว่ามันจะต้องแบบสักวันอะตกรักพี่ทิคนเนี้ยเพราะว่าสิ่งนี้แหละที่พี่ทิเขาแบบเออกินแต่ว่าเขาหิวเลย <laughs> เขาเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ก็ชอบในเรื่องเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น feel good แล้วมันก็ตลกแล้วมันก็ขำดีอ่ะมันมันแบบ มันดูผ่อนคลายมากๆแบบกูนี่คือแบบละทิ้งทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ตอนนี้นะอะไรเงี้ยแล้วมาดูเรื่องแบบพี่จะตีนะเนยแม่งก็ขำแล้วก็แบบดูมีความสุขดีอะไรเงี้ยใครๆที่ดูเรื่องนี้ก็น่าจะแบบมีความสุขไปกับตัวละครแล้วก็ความพัฒนาความสัมพันธ์ของคู่เนี้ยไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะก็พี่จะตีนะเนย ep3 ก็มีแค่นี้นะคะทุกก็ถ้าใครชอบการ reaction คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยมันชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างแล้วจะแปะลิงก์ของ AIS Play นะคะพี่จะตีนะเนยไว้ด้านล่างก็สามารถไปกดดูหน้าจอเต็มๆแล้วย้อนดูเนื้อหาเต็มๆได้สำหรับวันนี้ด้วยชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย